โอเคผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกันนะครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Minecraft เองผมวันนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้านของ Alan Parrish นะผมก็ต้องอันแรกเลยอุปกรณ์ก็จะมีนี้นะครับผมบล็อกไม้บล็อกกระจกอันนี้มีอุปกรณ์นะครับ นี่เนาะโอเค เริ่มสร้างกันเลยวะโอเคอันดับแรกก็ทำห้องนี้ไปก่อนเนาะ ก็จะมาสอนสร้างบ้านของพระเอกหนังเรื่อง Jumanji นะผม ใครที่เคยดูแบบว่า หนังแบบ ที่ดูหนังแบบภาคเต็มมาแล้วเนาะหรืออาจจะเคยเห็น อะไรเงี้ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักในบท พระเอก Alan Parrish นะผมหรือพระเอกจูแมนจี้นะครับผม โอเคก็อันดับแรกใส่บล็อกไม้ลงไปนะครับต่อไป ต่อไปผมก็ใส่บล็อกไม้ เหมือนเดิมผมก็ต่อไปก็สร้างสร้างนี้อีก เอาอันนี้ วางต่อนะครับ วางบล็อกนี้ด้วย ก็วางนี้นะครับ ใส่เตาไฟด้วยนะครับเตาไฟ แล้วก็ใส่ ใส่บล็อกไม้ใส่บล็อกนี้ลงไปอีกนะครับ ใส่ประตูด้วย ใส่ประตูด้วยนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกกระจกลงไป วางบล็อกกระจกนะครับนี่ก็จะมาสอนสร้างเลยดีกว่า โอ้ ก็สร้าง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวแคสเกมอยู่ โอเค อันดับแรกก็ไปผมก็ทำบันไดนะครับผมบันไดนะครับ นี่บันไดนะครับ ปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ ใส่เทียนด้วย ก็บล็อกไม้ บล็อกไม้ ปุ๊บ อันนี้ไปก็ทำระเบียงนะครับผม ต่อไประเบียง ทำระเบียงนะครับ ปุ๊บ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  โอเค ลงมาชั้นนี้ก่อน ต่อไปก็ทำโคมระย้านะครับผม ปุ๊บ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  โอเค ต่อไปเราจะไปดูส่วนอุปกรณ์ชั้นสองกันนะครับ โอเค อุปกรณ์ชั้นสองผมก็จะมีบล็อกนี้เหมือนเดิม บล็อกกระจก มีบล็อกขนแกะ ประตู เทียน แล้วก็รั้ว โอเค ก็ ก็ส่วนวิธีทำก็ยังเหมือน ก็เหมือนเดิมนะครับ วางเป็น เป็นห้องนี้เลยนะครับ โอเค มีคนมาจูบผม ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่มาจูบผมเนาะ พอดีมี มีเด็กผู้หญิงคนนึงมาจูบอยู่ข้างๆนะครับ มีเด็กผู้หญิงคนนึงมาจูบแก้มข้างๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาบอกว่าแฟนคลับด้วย ครับผม ขอบคุณครับ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้มีเด็กมายืนดูอยู่ข้างๆนะครับ เด็กผู้ชาย นะ มาด้วยกันเหรอ โอเค โอเค แคทเกม แคทเกม ครับผม โอเค ก็สร้างแบบนี้ไปเลยเนาะ โอเค ก็มา มาดูครับ วิธีสร้างก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ใส่บล็อกกระจก ใส่บล็อกกระจก ด้วย ใส่บล็อกกระจกด้วยนะครับ ใส่ให้หมดเลย โอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็ทำตรงต่อไปครับผม ให้ตรงระเบียงนะครับ ปึ๊บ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 
ที่รักดองเขาจะบอกเลย เฮ้ยตามต้นเห็นแต่ปูแยกบ้านอยู่ ไม่ย่ามด่าด่าจะบอกว่ามึงหามึงเอาเกลียวกูแล้ว ตามต้นมึงใส่ตะปูเต็ม
ครับผม
รักโยเขาจะมากินแล้วบอกว่า
ก็ปึ๊บปึ๊บ
มึงจะหาของมึงดองเอง ไอ้ที่เกลียดใส่เวอร์ น่าเกลียด ที่รักก็บอกว่า มึงกินนี่มึงไปหาเอาเอง ได้
ปึ๊บปึ๊บ
มัน
ปึ๊บปึ๊บ
กินได้หมดแล้วไปหาใหม่อะก็เลยคิดว่า
ปึ๊บ โอเค
มันก็มีบางทีมันก็ไม่
โอเค แล้วก็ปิดหลังคาผมแล้วก็ทำรั้ว รั้วเอาไว้นะครับผมรั้วด้วย
กูหา
โอเค ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราไปทำหลังคากันดีกว่า โอเคครับผมหลังคาก็ง่ายๆเลยเนาะ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ
หาปูต้องหานานักสัตว์นานักสัตว์ก็มี น้ำมันลึก
กินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ข้าว
ครับผม ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองตัดไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ก็ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็ตรงด้านบนจะประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไปทำส่วนหลังคากัน นี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ก็ ก็ต้องประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่กระจกตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมด้านหลังด้วยนี่นะ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาทำปล่องไฟกันนะผม ประมาณนี้เนาะ โอเค ปล่องไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ สี่บล็อกนะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับผม ต่อไปสวนหย่อมนะครับ โอเค ไปดูอุปกรณ์กันเลย โอเค อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีบล็อกหิน มี มี slab cobblestone slab แล้วก็มีบล็อกไฟ ประตูเหล็ก ปุ่ม แล้วก็ gravel แล้วก็บล็อกหญ้านะครับ ไว้สำรอง โอเค วิธีทำก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค หนึ่งบล็อก นี้ นี้สองบล็อก นี้หนึ่งบล็อก แล้วก็ปุ๊บ นี่ผมประมาณนี้เนาะ ก็โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนตรงฝั่ง ต่อไปเราก็ไปทำรั้วกันเลย โอเค ก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเค ก็อย่าลืมใส่ ก็อย่าลืมบล็อกไม้นี้ด้วยเนาะ อย่าลืมบล็อกไม้กับบล็อกนี้แล้วก็นี้ด้วย โอเค ต่อไปด้านในบ้านนะผมก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ใส่ปุ่มตรงนี้ด้วยนะ โอเค ก็ไปทำบล็อกไม้กันเลย เดี๋ยวไปทำเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า โอเค ผมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะมีบล็อกไม้กับนี้เนาะ โอเค เรามาทำกันเลยดีกว่า นี่เป็นโต๊ะเนาะ ไว้นั่งเล่นเกมกระดานนะครับผม ยัง ยังนึกไม่ออกเลย งั้นเอา เอาบะหมี่ก็ได้ งั้นเอาบะหมี่ก็ได้ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ต่อไปห้องน้ำแล้วผมก็ไปดูห้องน้ำกัน โอเค ส่วนห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นบล็อกนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ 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 ย้ายมาตรงนี้ นี่เป็น ไม่ปะ ย้ายมาบล็อกนี้กัน โอ้ ลืม ลืมไป อย่า ลืมนะ ลืมว่าผมก็อย่าสร้างผิดเด้อ โอเค ก็สร้างมานี้เนาะ โอเค ก็เป็นบล็อกไม้อย่างนี้เนาะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมกับบ้านของ Alan Parrish นะผม Jumanji นะผม นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากจะสร้างก็ไป ก็ไปสร้างได้นะ ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับแล้วผมก็โอเคครับขอบคุณที่ดูนะครับ